ศาสนาอิสลามกูก็ทำสมัยก่อนบ้านกูหลังบ้านเนี่ยมีมีบ้านที่เขาเป็นอิสลามแล้วกูชอบไปอยู่กับเขาแล้วกูเห็นเขาละแบ ละหมาดตอนเย็นน่ะกูก็ไปละหมาดกับเขาบ้านช่องกูไม่กลับกลางค่ำกลางคืนกูยังนั่งอยู่บ้านเขาเลยละบ้านกูจำได้เลยบ้านเขาไม่มีไฟฟ้าเขาใช้ตะเกียงจุดไฟเพราะบ้านเขาจนมากมึงแต่กูสนิทกับเขากูสนิทกับลูกเขากูก็ไปเล่นอยู่บ้านเขาเนี่ย เขาก็ละหมาดกันทั้งครอบครัวใส่ฮิญาบคุมฮิญาบใส่หมวกตะป๊อใส่สโลง กูก็ไปนั่งละหมาดอยู่กับเขาอะน่ะกูกลับบ้านมากูก็ทำท่าละหมาดมาแต่กูทำไม่ได้หรอกกูก็รอวักบัตรอวักบัตกูท่องได้แค่นี้กูจำได้แค่นี้แต่กูจำที่เหลือไม่ได้ กูจำไม่แค่นั้นนะแล้วก็นั่งนั่งลุกลุกยืนยืนนั่งนั่งตามหลักความเชื่อเขากูทำจริงนะมึงกูไม่ได้พูดเล่นกูนี่กูไม่ได้บูลลี่ศาสนาเขานะกูแค่พูดว่ากูเคยอยู่กับกลุ่มพวกนี้มาแล้วกูคุกคีกับหลักศาสนาเขามา พราหมณ์ฮินดูกูก็ไปตอนกูเรียนม.ปลายกูไปนั่งสวดประชันน่ะชยันเขาเรียกอะไรกูจำไม่ได้ละไปสวดอาราตีไฟอ่ะ บูชาพระแม่อามาพระแม่อะไรนะพระแม่อุมาเทวีพระแม่กาลีพระแม่ปรวตี กูไปนั่งสวดกันตีกองกันอ่ะเป่าปีแคกันอ่ะ โอ้ยกูไปหมดอ่ะ กูไปหมดไปเจอร่างทรงอะไรไปทำพิธีกรรมกูไปอ่ะเขากูอยู่กับพวกนี้มาตลอดชีวิตกูถึงกระโดดเข้าไปเป็นหมอดูไง เพราะกูอยู่คุกคีกับความเชื่อของพวกนี้มาหมดเรื่องผีสางเทวดากูก็ไปอยู่มา หมอมดหมอผีกูก็อยู่มา อาจารย์กูคนแรกด้านหมอผีคือตารวย กูจะบอกให้ตารวยนี่หมอผีประจำหมู่บ้านมึงเคยเห็นหมอกวาดคอไหมกวาดคอเด็กอ่ะที่เขาเอาสมุนไพรจกที่นิ้วอ่ะแล้วเด็กไอไม่ไม่เลิกอ่ะก็เอายากวาดกวาดลงไปในคอเนี่ย กูนี่จ้า ไปนั่งคุกคีอยู่ทำน้ำมนต์เอ่ยเสกคุณไสยเอ่ยเสกสายสิญจน์ได้มงคลเอ่ยนี่จ้าตะลวยเลยจะเป็นคนสอนกูกูไปนั่งดูทุกวันทำอะไรรักษาคนยังไง กูนี่จ้าตัวแทนเลยจ้าใครผีเข้าในหมู่บ้านตะลวยไปแล้วใครไปรักษาผีไปเลยจ้ากูนี่ติดตามตลอดไปนั่งฟังตะลวยเล่าให้กูฟังไปทำมังงี้พิธีกรรมทำยังไงเอามีดหมอกดหัวมันร้องกรีด กูนี่โอ้โหว้าวมากเด็กไอ้มึง กูอยากเป็นแบบนี้ชีวิตกูโตไปข้างหน้ากูจะเป็นแบบนี้ได้กูจะเป็นหมอผีอาชีพในฝันกูนี่ไอดอลกูเลยตะลวย ตะลวยนี่ไอดอลกูเลยจ้ากูต้องเป็นหมอผีแบบตะลวยให้ได้ ความใฝ่ฝันกูกูต้องมีมีดหมอเป็นของตัวเอง นี่คือเครื่องมือทำมาหากินกู กูต้องมีมีดหมอเป็นอาวุธ กูต้องมีน้ำมนต์เป็นเครื่องทำมาหากิน กูมองเลยพานครูพานครูนี้กูต้องใส่เงินวันหนึ่งช่ำๆมึงกูคิดจริงๆแล้ววันหนึ่งกูก็ได้เป็นจริงๆ กูเลยมาเป็นหมอดูร่างทรงเนี่ย แก้คุณไสยแก้เวทมนต์ดูดวงพยากรณ์ทำนายแต่ถ้าทำพิธีแก้คุณไสยกูทำจริงแล้วกูเป็นจริงๆ เพราะชีวิตกูคือความใฝ่ฝันนั่นอาชีพในฝันกูเลยกูจะทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยอาชีพนี้และกูคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็ก กูอยู่กับวงการนี้มาตลอด แล้วศีลแปดเนี่ยนะกูรักษามาตั้งแต่ประถมกูจะบอกให้ ตั้งแต่ประถมกูรักษาศีลแปดแล้วนะ กูเนี่ยไปวัดกับย่ากูเพราะกูจำใจต้องไปแต่กูเต็มใจเพราะกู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 เป็นห่วงย่า เขาไปรักษาศีลอุโบสถที่วัดอะทุกวันพระ แล้วเขาอะเดินไม่สะดวกเดินไม่คล่องเขาแก่แล้วต้องมีคนไปดูแลซึ่งกูเนี่ยเป็นคนดูแลเขามาตลอด ตั้งแต่เด็ก กูเนี่ยใส่ชุดขาวไปวัด กูนี่นั่งอยู่แถวหน้าเลยจ้ากูนี่แถวหน้าก่อนพวกมึงนะที่มึงตั้งคำถามกูอะจะทำยังไงให้เป็นคนแถวหน้าเป็นหัวแถวกูนี่นั่งหัวแถวเลยจ้าตั้งแต่ประถม แรกๆกูนั่งท้ายแถวนั่งอยู่กับย่ากูเพราะกูสวดมนต์ไม่เป็น กูสวดมนต์เดือนเดียวกูจำได้ทั้งหมดเลยสวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์ทำวัดเย็นกูไม่ต้องดูหนังสือเลย เด็กนั้นมันความจำดีอะแล้วกูความจำดีกูท่องได้หมดเลยสวดยาวๆสวดชั่วโมงนึงเนี่ยกูท่องได้หมดทั้งเล่ม เด็กกับมึงสิบกว่าขวบอะประมาณสิบเอ็ดขวบอะกูรักษาศีลแปดอะ กูนั่งอยู่กับย่ากูเช่นหมากอันหนึ่งไอ้ไม่ใช่เช่นหมากไอ้ตะกร้าหวายอะนะย่ากูไม่ได้แดกไม่ได้กินหมาก ใส่หนังสือใส่ดอกไม้ใส่ธูปใส่เทียนสารพัดของเขายาดมยามงยาหมองอะไรคนแก่นั่นตะกร้าหวายอะนะ กูนี่ไปรักษาศีลแปดนอนวัดคืนหนึ่งวันหนึ่ง กูนี่นอนอยู่ในมุ้งเดียวกับย่า